สหรัฐดิ้นพล่าน ปูตินสั่งเคลื่อนขีปนาวุธทันสมัยไปคิวบาจ่อหลังบ้านแล้ว หลังซ่าขู่รัสเซียห้ามแตะต้องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ จากกรณีที่มีรายงานว่ากระทรวงพลังงานสหรัฐส่งจดหมายแจ้งเตือนไปยังรัฐวิสาหกิจพลังงานนิวเคลียร์รอสอะตอมของรัสเซีย ว่าอย่าได้แตะต้องเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่มีความเปราะบางของอเมริกาภายในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียของยูเครน ซึ่งถูกกองทัพรัสเซียเข้าไปยึดเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อน ต่อมาวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกหก ทาง Blockdit World Update ก็ได้รายงานว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซีเรียขอความช่วยเหลือรัสเซีย ส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดยักษ์ให้กลุ่มทหารรับจ้าง พี เอ็ม ซี ก่อการร้าย ไอ เอส ที่ฉากหลังผู้ชักใยก็คือสหรัฐอิสราเอลใช้เวลาแค่ เก้า เดือนกลุ่มก่อการร้ายเป็นปุ๋ยทะเลทรายไปเกือบหมด ตั้งแต่ทัพหนีไปทำสงครามต่อในเยเมน อีกส่วนสหรัฐเพ่นมาหนุนรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลยูเครนเดิม หลังจากพ่ายแพ้ยึดครองซีเรียล้มเหลวแล้ว ก็ต้องการหาดินแดนใหม่สำรองในยูเครนตอนใต้ หวังจะสร้างดินแดนสำรองอิสราเอลสอง ขับไล่ชาวสลาฟรัสเซียออกไป แต่ที่นี่ไม่ได้ง่ายเหมือนขับไล่ที่ชาวปาเลสไตน์เจอ เพราะหมีเขี้ยวตันสนับสนุนชาวสลาฟยูเครนให้ต่อสู้ปกป้องดินแดนตนเองจนกลายเป็นสงครามนาน แปด ปี มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหรัฐก็เข้าไปติดตั้งอุปกรณ์พิเศษในเครื่องปฏิกรณ์โรงไฟฟ้าซาปอริเซียที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป นอกเมืองในอิเนอร์โฮดา อ้างว่าเป็นการบำรุงรักษาและการปฏิบัติงานแบบใหม่ สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน เป็นการอำพรางข้อตกลง New START ด้านนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย เพราะแท้ที่จริงแล้วซอฟต์แวร์เทคโนโลยีอุปกรณ์เหล่านี้คือการพัฒนายูเรเนียมเสริมสมรรถนะสำหรับหัวรบนิวเคลียร์ที่จะติดตั้งกับขีปนาวุธพิสัยกลางที่วางแผนตั้งฐานยิงในภูมิภาคดอนบาส เล็งกรุงมอสโก ภายหลังเคลียร์แย่งดินแดนชาวสลาฟในโดเนตและลูฮันได้เรียบร้อยแล้ว มีนาคมปี หกห้า รัสเซียก็ปฏิบัติการทางทหารในยูเครน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย เมืองเอโนโฮดาจึงเป็นเป้าหมายแรกๆที่ถูกกองทัพรัสเซียบุกยึดควบคุมได้เบ็ดเสร็จ โดยกองกำลังผสมแม้จะมีกำลังพลมากกว่า แต่ต้านทานทหารรัสเซียไม่ไหว ต่อมาสหรัฐและกองกำลังผสมในยูเครนพยายามโจมตีอาวุธหนักปืนใหญ่และโดรนพลีชีพใส่เตาปฏิกรณ์เพื่อโยนบาปให้รัสเซีย สร้างความหวาดกลัวไปทั่วยุโรปถึงอุบัติเหตุนิวเคลียร์ แต่ก็ไร้ผลเพราะไม่มีใครเชื่อทำให้สหรัฐผิดหวังที่จะปกปิดการเคลื่อนย้ายนิวเคลียร์มาโรงงานแห่งนี้ ต่อมารัสเซียก็ตัดการเชื่อมต่อจากโครงข่ายไฟฟ้าของยูเครนเพื่อป้องกันเหตุร้าย กันยายนปี หกห้า กองกำลังผสมที่เพิ่งฝึกกลับมาจากอังกฤษ หกร้อย นาย ถูกสั่งบุกยึดคืนโรงงานแห่งนี้โดยใช้เรือเร็วข้ามแม่น้ำดนีเปอร์ แต่ถูกกองทัพรัสเซียใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบจมเรือเร็วพร้อมทหาร เก้าสิบ นาย กลายเป็นอาหารป่า พวกที่เหลือหนีแตกกระเจิงหันหัวเรือกลับไป ส่วนพวกที่ว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้ก็ถูกจับกุมเป็นเชลยทั้งหมด ตุลาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า แอนเดรีย เฟอร์คิล ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมนิวเคลียร์กระทรวงพลังงานสหรัฐ ส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการบริษัทนิวเคลียร์รอสอะตอมรัสเซียระบุว่าสหรัฐได้ส่งออกเทคโนโลยีและข้อมูลทางเทคนิคนิวเคลียร์ไปยังยูเครนเพื่อใช้ในโรงงานไฟฟ้าแห่งนี้ มีนาคมปี หกหก กระทรวงพลังงานสหรัฐเจ้าเก่า ส่งหนังสือข่มขู่บริษัทรอสอะตอมรัสเซียอีกครั้ง ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียมีเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่มีต้นกำเนิดและข้อมูลที่ควบคุมการส่งออกโดยรัฐบาลสหรัฐจึงอย่าแตะต้องหรือเปิดเผย เช่น การเข้าถึงครอบครอง ควบคุม ส่งออก จัดเก็บ ยึด ตรวจสอบ ส่งออกซ้ำ จัดส่งถ่ายโอน คัดลอก จัดการเทคโนโลยีหรือข้อมูลทางเทคนิคดังกล่าว หรือสั่งการหรืออนุญาตให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน โดยหน่วยงานของรัสเซียที่ไม่ได้เป็นผู้รับมอบอำนาจจากกระทรวงพลังงานสหรัฐ เพราะเป็นเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่อ่อนไหวด้านนิวเคลียร์ มีซอฟต์แวร์และเทคโนโลยีอยู่ภายใต้การควบคุมการส่งออกของสหรัฐ ถ้ารั่วไหลไปจะมีการถูกนำไปใช้บ่อนทำลายผลประโยชน์และความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ถ้าพลเมืองรัสเซียหรือหน่วยงานใดๆที่ฝ่าฝืน จัดการกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์ดังกล่าว จะผิดกฎหมายของสหรัฐ ด้านบริษัทรอสอะตอมรัสเซียไม่สนใจและไม่ได้ตอบกลับจดหมายดังกล่าว เพราะแคว้นซาโปริเซียก็ได้ทำประชามติแยกเอกราชจากยูเครนไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียตามรัฐธรรมนูญแล้วตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทรัพย์สินเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของโรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็เลยกลายไปเป็นของรัสเซีย เมื่อมีหลักฐานแน่ชัดเป็นหนังสือว่าสหรัฐลักลอบเคลื่อนย้ายเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปที่ยูเครน จึงเป็นการผิดข้อตกลง New START ช่วงนั้นประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินจึงลงนามระงับข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐทันที แล้วก็เคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ไปติดตั้งที่เบลารุส เล็งพิกัดเป้าหมายชาตินาโต้ในยุโรป จะพร้อมยิงได้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม หกหก เป็นต้นไป เป็นหลักฐานสำคัญที่ถูกเปิดโปง ดังนั้นการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนจึงเป็นการตัดไฟนิวเคลียร์ตั้งแต่ต้นลม และรัสเซียก็ตอบโต้ โดยส่งระบบขีปนาวุธทันสมัย ระบบต่อต้านอากาศยานเครื่องบินรบ ผ่านเกาหลีเหนือไปติดตั้งยังคิวบา ประตูหลังบ้านสหรัฐ โดยทำเงียบๆมาระยะหนึ่งแล้ว